บักหลานกินน้ำกาแฟ ดื้อเบิดอยู่หั่น ดื้อเบิดอยู่หั่น ตัวน้อยๆนี่ละดื้อหลาย โอ้ย ตีห้าแล้วแต่ ตีห้ากว่าๆ อืม อยู่นั่นล่ะลูกเอ้ย แอไลกินอะไรล่ะลูก ฮะ หนูกินกาแฟเตะ
ไม่ยากเลย
กินกาแฟยายเตะลูก ฮะ หนูกินแก้วกาแฟยายเตะลูก มามี่อยู่ใส่มามี่น่ะ เอาล้อมไว้เบิดจังบ่ออกไป กินซะลูก กินซะ กินซะ โอ้เพียงเพียงลูก เพียง เพียงลูก หาย ทำท่าโอ้เพียงลูกเพียง เพียง ทำเท้าต่ำเจ้าของให้ยายเป่า เป็นตะนายตะนายความดื้อของเรา ป้อนเขาก็อยาก
อืม
ตาว่างๆลายเอ้ย โอ้ยเพียงลูกเพียง เพียง เอาบายบาย บายบาย เอาบายบายสิลูก บ๊ายบาย บายบายฝรั่งน้อย <laughs> ฝรั่งน้อยกินกาแฟ เอาเพียงลูกเพียงเพียง เนี่ย เพียง ไปแต่สั่งเดี๋ยวบักอันนี้น่ะเนาะ อันบักของคุณนี่นะสูบักของคุณของย้อยนี่นะบักของคุณนี่นะนี่นี่นี่ของคุณนี่ ตีมันนี่นี่บักของคุณนี่นี่ นั่นกัดไปย้ายตัวบัดนี้ no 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 อะไร no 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 ลูก no stop เลยลูกเด้อ stop no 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 no.